ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง คุณแม่วัยใส ตอนที่สาม มาแล้วจ้า หลังจากที่ปอแก้วและฮ่องเต้ ตัดสินใจที่จะอยู่กรุงเทพ เขาจึงออกหางานทำ ปอแก้ว เธอไปสมัครงานก็หลายที่แล้ว แต่ด้วยอายุของเธอยังน้อย ทำให้ไม่มีคนจ้าง ก็อย่างว่าแหละนะ มสามก็เรียนไม่จบ ใครจะรับเข้าทำงานล่ะ ลองร้านนี้อีกร้านหนึ่งแล้วกัน ถ้าไม่ได้ พรุ่งนี้ค่อยมาสมัครใหม่ก็ได้ สู้นะ ปอแก้ว เฮ้ย ลูกจ้าง ทำไมมันหายากหาเย็นขนาดนี้ ตอนมาก็อ้อนวอนจะตาย แต่พอจะออกแล้วก็หายหัวไปเลยดูสิเนี่ย ลูกค้าก็เยอะ ฉันล้างจานจนมือเปื่อยไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ยไหนจะย่างเนื้อ ตำส้มตำ เสิร์ฟ โอ้ย ยุ่งจริงๆเลย สามีก็ดันมาไม่สบายซะวันนี้อีก เหนื่อยจะแย่ เฮ้ย ปิดประกาศตั้งสามวันแล้ว ไม่มีใครมาสมัครบ้างเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย สวัสดีค่ะเจ๊ ถ้าจะสั่งอะไรไปจดออเดอร์ข้างหน้านะ มือไม่ว่าง เปล่าค่ะ หนูไม่ได้มาสั่งอาหาร หนูแค่มาสมัครงานนะคะ ไม่ทราบว่ามีงานว่าง พอจะให้หนูทำหรือเปล่าคะ งานเหรอ มีสิ เยอะแยะเลย จะสมัครเหรอ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยหึ เฮ้ย จะทำไหวไหมนะ งานร้านฉันหนักจะตายนะ ได้ค่ะ หนูทำไหว หนูทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ อยู่บ้าน หนูก็เคยเลี้ยงควายมาแล้ว งานแค่เนี้ย หนูทำได้แน่นอนค่ะ รับหนูไว้เถอะนะคะ มาจากบ้านนอกสินะ อืม ถ้าอย่างนั้น ฉันจะรับไว้ก็แล้วกัน แต่เธอยังเด็ก ฉันให้แค่ สองร้อยห้าสิบก็แล้วกันนะ เฮ้ย จะทำไหวหรือเปล่านะเนี่ย ไหวค่ะเจ๊ ขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้ายังไง หนูขอเริ่มต้นวันนี้เลยนะคะ หนูอยากทำงานนะคะ หนูอยากหาเงิน ได้สิ ไปเลย ล้างจานก่อนเลยอันดับแรก เสร็จแล้วก็มาช่วยย่างเนื้อ หั่นเนื้อ แล้วก็เสิร์ฟ เร็วๆด้วยล่ะ ห้ามช้านะ ปอแก้วดีใจมาก ที่เธอได้งานในวันนี้ ดีใจจังที่ได้งาน จะได้ไม่อดตาย เฮ้ย การเป็นผู้ใหญ่ มันเป็นอย่างนี้เองสินะ แม่จ๋า หนูขอโทษนะจ๊ะ ถ้าหนู ถ้าหนู เฮ้ย ทางด้านของฮ่องเต้ เขาก็ได้งานเป็นพนักงานขับรถส่งของ รายได้มากกว่าปอแก้วหนึ่งร้อยบาท
ทำงานไปก่อนล่ะ ถ้าทำดี ฉันจะขึ้นเงินเดือนให้ เข้าใจมะ ขับรถดีๆล่ะ อย่าไปชน เข้าใจหรือเปล่า
เฮ้ย ขับรถวันละสิบกว่ารอบ ได้แค่สามร้อยเองเหรอเนี่ย โชคดีนะเนี่ย โกหกว่าอายุยี่สิบ ถ้าบอกว่าอายุสิบเจ็ด สงสัยจะไม่ได้ทำงาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ใจหายหมดเลย ตอนนี้ทั้งสองคนตั้งใจทำงานกันมาก เพื่อที่จะมีชีวิตรอดอยู่ต่อไป เหนื่อยก็ต้องทน อยู่บ้านนอก เหนื่อยกว่านี้อีก แค่นี้สบายมาก นี่ปอแก้ว เธอขยันอย่างเงี้ย ฉันชอบมากเลยรู้หรือเปล่า อยู่ให้มันนานๆหน่อยล่ะ ไม่ใช่พอฉันชอบ เธอก็ออกไปล่ะ เข้าใจไหม ถ้าอยู่ครบสามเดือน ฉันจะเพิ่มเงินให้เธออีกห้าสิบบาท เป็นวันละสามร้อย เข้าใจป่ะ ฮะ ห้ามออกนะ ไม่ออกหรอกค่ะ หนูชอบงานนี้นะคะ ความฝันของหนูก็อยากจะเปิดร้านอาหารแบบนี้เหมือนกัน อย่างนั้นหรอกเหรอ อืม อยู่กับฉันไปเรื่อยๆ เธออาจจะได้เปิดก็ได้นะในอนาคตน่ะ ขยันเข้าไว้ เข้าใจหรือเปล่า และแล้ว วันเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว นี่ก็เข้าเดือนที่สามแล้ว เฮ้ย เงินเดือนออกแล้ว สองคนรวมกัน ได้แค่นี้เองเหรอเนี่ย หักค่าบ้าน ค่ากิน ค่านู่นค่านี่ เหลือใช้ไม่กี่บาทเองนั่นเนี่ย เหลือเก็บเหรอ ไม่ต้องพูดถึงหรอก เฮ้ย เมื่อเธอได้ยินฮ่องเต้บ่นอย่างนี้ เธอจึงไม่กล้าพูดบางสิ่งออกไป ใช่แล้ว ปอแก้ว เธอตั้งท้องได้หนึ่งเดือนแล้ว ทำยังไงดีเนี่ย ฉันท้องเหรอ ถ้าบอกฮ่องเต้ไปตอนนี้ เขาคงจะเครียดน่าดู ทำยังไงดีนะ ทางด้านน้ำผึ้ง เธอเป็นห่วงลูกสาวมาก ชาวบ้าน ก็เริ่มจะพูดถึง ว่าลูกสาวของเธอ ได้หนีตามผู้ชายไป ทำให้เธอเสียใจเป็นอย่างมาก ป้าจ๊ะ ป้า ป้าน้ำผึ้ง อยู่หรือเปล่าจ๊ะเนี่ย ป้า ป้าจ๊ะ อ้าว ดาวเรือง มีอะไรเหรอ หึมาถึงนี่เชียว ไหนป้าบอกว่า ปอแก้วไปเที่ยวกรุงเทพไงจ๊ะ แต่ทำไมมีคนบอกว่า ปอแก้วหนีตามฮ่องเต้ไปละจ๊ะหึ นี่คุณครูก็ให้มาบอกนะจ๊ะ ถ้าปอแก้วไม่ไปโรงเรียน คุณครูจะให้ตกทุกวิชานะ เฮ้ย เหลืออีกแค่ไม่กี่เดือนเองนะเนี่ย จะจบมสามแล้วนะจ๊ะป้า งั้นหนูไปก่อนนะ ยายพึ่ง ยายพึ่ง มานี่หน่อยสิ เร็วๆสิ มานี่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  เร็วๆ มีเรื่องจะคุยด้วย